สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ กลับมาแล้วนะคะ คลิปอัปเดตฝนประจำวันค่ะ จะเป็นการดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลองค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ ก็จะดูแนวโน้มของฝนกันตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 4 มีนาคมนะคะ แบบละเอียดไปถึงวันที่ 5 มีนาคมค่ะ จากนั้นก็จะดูคร่าวๆนะคะ ล่วงหน้าไปอีก 10 วันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลองนะคะ เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยค่ะสำหรับพายุฤดูร้อนนะคะ ที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ได้มีการออกประกาศเตือนมาทุกๆวันค่ะ จนล่าสุดนะคะ ก็ได้มีการออกประกาศเป็นฉบับสุดท้ายนะคะ ของวันที่ 4 มีนาคมค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ วันที่ 5 วันที่ 6 มีนาคมก็ไม่ได้แปลว่าฝนจะหมดไปซะทีเดียวนะคะ ยังคงมีฝนตกอยู่ในหลายจังหวัดค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในระดับที่รุนแรงแล้วนะคะ ในช่วงวันที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่วันที่ 2 3 มีนาคม มีเหตุการณ์ความเสียหายที่ไหนบ้างนะคะ ไปดูข้อมูลแล้วก็ภาพจากเพจกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยค่ะ เหตุการณ์แรกนะคะ เมื่อวันที่ 2 มีนาคมค่ะ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะ เกิดฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกอย่างรุนแรงค่ะ ในพื้นที่ของบ้านบ่อแก้วนะคะ หมู่ที่ 14 ตำบลชัยวาน อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งก็ได้สร้างความเสียหายนะคะ ให้แก่บ้านเรือนของประชาชนค่ะ เกิดหลังคาถล่มลงมาอย่างภาพที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ ใครยังไม่ได้กดดูแบบเต็มจอ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะแสดงให้เห็นเต็มทั้งหน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่านค่ะ เหตุการณ์ต่อไปนะคะ เวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 2 มีนาคมค่ะ ที่ตำบลสำโรงปราสาท อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายค่ะ อีกสถานที่หนึ่งนะคะ เวลาเย็นของวันที่ 2 มีนาคมค่ะ เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในเขตพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายนะคะ หลังคาพังค่ะ อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ วันที่ 3 มีนาคมค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็เกิดฝนตกอย่างหนักที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ทำให้ถนนหลายสายเกิดน้ำท่วมฉับพลันค่ะ โดยเฉพาะในเส้นทางของถนนสุขุมวิทนะคะ มีน้ำท่วมขังสูงค่ะ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ช่วงเย็นของวันที่ 3 มีนาคมค่ะ เกิดฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงหลายจุดในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โซนคลองลานค่ะ คลองน้ำไหล วังตะเคียน ท่าเสากระโดงนะคะ ได้รับความเสียหายค่ะ เสาไฟฟ้าล้มลงมานะคะ ทับรถยนต์ของประชาชนค่ะ รวมทั้งล้มลงมาทับบ้านเรือนของประชาชนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีแฟนเพจของชาวบ้านตาดำๆค่ะ ก็ส่งภาพเข้ามานะคะ มีลูกเห็บตกนะคะ ฝนตกแรงมากค่ะ ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ ทางมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติค่ะ ก็ได้ลงไว้นะคะ เป็นพายุฤดูร้อนที่สร้างความเสียหายให้กับอาคารเรียนของโรงเรียนดอนกลางตาลเดี่ยวนะคะ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ นี่ก็เป็นภาพความเสียหายบางส่วนที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าความจริง มีเยอะกว่านี้มากนะคะ ใครที่มีความเสียหายที่ไหนนะคะ ก็ส่งภาพไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นภาพเรดาร์ย้อนหลังนะคะ ของวันที่ 3 มีนาคมค่ะ จะเห็นบริเวณจุดที่เป็นกลุ่มสีนะคะ ถ้าเป็นสีแดงก็คือฝนตกหนักค่ะ ฝนตกเยอะมากสำหรับวันที่ 3 มีนาคม มีฝนทุกภาคค่ะ ทั้งเหนือ อีสาน กลางตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะไปค่ะ ไปดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วันจากกรมอุตุกันนะคะ ในช่วงวันที่ 4-5 มีนาคมค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ได้มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงวันที่ 4-5 มีนาคมค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ช่วงวันที่ 6-10 มีนาคม บริเวณความกดอากาศต่ำค่ะ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะสำหรับประเทศไทยตอนบนค่ะ กับมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงนะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นี่เป็นพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วันนะคะ ในช่วงวันที่ 4 ถึง 10 มีนาคมค่ะ มาที่แอป Windy นะคะ เพื่อดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้าค่ะ วันนี้แอดมินใช้แบบจำลอง ECMWF นะคะ บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกค่ะ สีฟ้าอาจจะเป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะเป็นฝนเบาบางนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพูหนักที่สุดค่ะ การดูฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลองขอย้ำว่าไม่ได้แม่นยำ 100% นะคะ ดูไว้เป็นข้อมูลนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ เริ่มกันที่ช่วงค่ำของวันพฤหัสที่ 4 มีนาคมค่ะสำหรับบริเวณประเทศไทยนะคะ ฝนลดลงอย่างมากเลยนะคะ จะเป็นแค่สีฟ้าอ่อนๆค่ะ เล็กน้อยบริเวณช่วงของภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ในบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลก นครสวรรค์ค่ะ แถวอุทัยธานี แถวชัยนาทนะคะ เป็นสีอ่อนๆบริเวณนี้รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงก็อาจจะยังมีฝนอยู่ได้บ้างค่ะ แต่ก็ถือว่าลดน้อยลงนะคะ ไปดูช่วงเที่ยงคืนค่ะ จะเข้าวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมนะคะ ก็เห็นแค่เพียงสีฟ้าอ่อนๆค่ะ บริเวณจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็อุตรดิตถ์นะคะ ส่วนภาคใต้ก็จะเห็นสีฟ้าอ่อนๆบริเวณปัตตานีนราธิวาสค่ะ ส่วนภาคอื่นๆไม่เห็นสีปกคลุมนะคะ ไปที่ประมาณตี 4เช้าวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมค่ะ สีก็น้อยลงอย่างมากนะคะ เหลืออ่อนๆบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย เพชรบูรณ์ค่ะ แค่นั้นนะคะ ส่วนภาคใต้ก็ค่อนข้างน้อยมากเลยค่ะ ไปดูช่วงเช้านะคะ ประมาณ 9 โมงเช้าวันที่ 5 มีนาคมค่ะ เป็นแค่สีฟ้าอ่อนๆนะคะ บริเวณจังหวัดปัตตานี นราธิวาสค่ะ บริเวณจังหวัดประจวบนะคะ ส่วนภาคอีสานค่ะ กลุ่มใหญ่เลยจะอยู่บริเวณบึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนครค่ะ แล้วก็สีอ่อนๆบริเวณแถวนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์นะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกเป็นสีอ่อนๆค่ะ แถวเพชรบูรณ์ แถวเลยมีสีนิดหน่อยนะคะ ส่วนทางภาคเหนือภาคกลางส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะคะ ไปดูช่วงเที่ยง ถึงบ่ายค่ะ เริ่มกลับมามีสีชัดเจนขึ้นอีกครั้งนะคะ โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานค่ะ และอาจจะมีฝนฟ้าคะนองได้ด้วยนะคะ เป็น ระดับสีฟ้าจนถึงสีเขียวค่ะ ในพื้นที่ของเพชรบูรณ์ค่ะ แถวชัยภูมินะคะ ขอนแก่นค่ะ ก็ยังมีโอกาสฝนตกอยู่นะคะ บ้านนาคำ บ้านดงสวรรค์ กาฬสินธุ์ อุดรธานี บ้านท่าสกลนครค่ะ มาจนถึงแถวนครพนมมุกดาหารนะคะ กระจายกระจายกันค่ะ ในบางส่วนอ่อนๆนะคะ ของนครราชสีมาก็มีบ้างนะคะ สระแก้วค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นลพบุรี สระบุรี ปากช่อง นครราชสีมา จุดนี้ก็ยังอาจมีลุ้นฝนอยู่นะคะ ในช่วงเที่ยงถึงบ่ายเป็นต้นไปค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเป็นสีอ่อนๆ แต่ว่าไม่มีสัญลักษณ์สายฟ้านะคะ อยู่ในจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ แล้วก็ชลบุรีนะคะ สีอ่อนๆค่ะ ทางภาคกลางนะคะ ก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะอยู่ทางกาญจนบุรีค่ะ แล้วก็ขึ้นไปทางจังหวัดตากนะคะ แล้วก็แถวนครสวรรค์เป็นสีอ่อนๆค่ะ ส่วนทางภาคเหนือนะคะ บ่ายวันที่ 5 ไม่ค่อยมีสีค่ะ ภาคใต้ก็จะเป็นแถวเพชรบุรี ประจวบ แล้วก็ช่วงตอนล่างค่ะ ปัตตานี ยะลา นราธิวาสค่ะ ไปดูช่วงบ่าย 3 วันศุกร์ที่ 5 มีนาคมค่ะ แถวภาคใต้สีฟ้าอ่อนๆนะคะ แถวสตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส กับแถวประจวบเพชรบุรีค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าพร้อมสัญลักษณ์สายฟ้านะคะ ปกคลุมทั้งภาคทุกจังหวัดค่ะ เข้ามาถึงแถวกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางตอนล่างนะคะ แล้วก็ภาคกลางฝั่งกาญจนบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี จังหวัดตากขึ้นไปช่วงนี้ด้วยนะคะ ภาคอีสานค่ะ ค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อนนะคะ มีสีปกคลุมหลายจังหวัดเลยนะคะ ตั้งแต่เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี แล้วก็มาติดฝั่งภาคเหนือของเพชรบูรณ์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ชัยภูมิค่ะ ขอนแก่น เรียกว่าหลายจังหวัดเลยค่ะ จะดูยากหน่อยนะคะ ลพบุรี สระบุรีค่ะ นครราชสีมา สระแก้ว บุรีรัมย์ค่ะ มหาสารคามนะคะ อยู่ในช่วงนี้นะคะ กาฬสินธุ์ค่ะ มุกดาหาร นครพนมค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงภาคอีสานฝั่งตะวันตกนะคะ ก็คือเกือบจะติดมาทางภาคกลางแล้วค่ะ ช่วงภาคอีสานตอนล่าง ช่วงใกล้ชายแดนกัมพูชาค่ะ ก็ยังมีโอกาสมีฝนด้วยนะคะ ส่วนทางภาคเหนือค่ะ ส่วนใหญ่ค่อนข้างน้อยนะคะ น้อยมากค่ะ ก็จะมีแค่ช่วงเพชรบูรณ์นะคะ กับตากค่ะ ที่ยังมีสีอยู่ค่ะ ไปดูช่วงเย็นวันที่ 5 มีนาคมค่ะ ฝนลดน้อยลงนะคะ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงตอนล่างๆนะคะ ภาคกลางตอนล่างกับภาคอีสานตอนล่าง แล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ ภาคอีสานก็จะเป็นช่วงนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ กับตอนบนนิดหน่อยแถวจังหวัดเลยหนองบัวลำพูค่ะ กับภาคกลางตอนล่างนะคะ ก็คือช่วงใต้จังหวัดนครสวรรค์ลงมาถึงแถวอยุธยาค่ะ ก็มีโอกาสฝนตกนะคะ กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีมีโอกาสฝนตกค่ะ ส่วนภาคใต้จะเห็นสีอ่อนๆบริเวณใกล้ชายแดนจังหวัดยะลานราธิวาสนะคะ ภาคเหนือไม่มีเหมือนเดิมค่ะ ไปดูช่วงค่ำค่ะ น้อยลงอีกนะคะ เหลือสีอ่อนๆบริเวณราชบุรีค่ะ แถวภาคกลางตอนล่างนะคะ ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา ลพบุรีช่วงนี้นะคะ ปราจีนบุรีค่ะ สีอ่อนๆนะคะ ภาคตะวันออกน้อยลง อีสานน้อยลง เห็นสีอ่อนมากๆ แถวช่วงอีสานตอนล่างค่ะ ภาคเหนือไม่เห็นสี แล้วก็ภาคใต้ก็น้อยมากนะคะ เห็นแค่แถวชายแดน นราธิวาสมาเลเซียค่ะ จากนั้นก็เที่ยงคืนนะคะ จะเข้าวันที่ 6 มีนาคมน้อยลงกว่าเดิมอีกค่ะ จากนี้ไปจะดูแบบคร่าวๆให้นะคะ ไปวันที่ 6 มีนาคมช่วงบ่ายค่ะ ภาคอีสานยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่นะคะ และก็ภาคใต้ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ค่ะ โดยจะเป็นช่วงจังหวัด สตูลตรังลงไปถึงใต้ตอนล่างนะคะ ไปดูวันที่ 7 มีนาคมค่ะ ยังมีโอกาสมีฝนอยู่นะคะสำหรับภาคอีสานภาคตะวันออกค่ะ ไปดูวันที่ 8 มีนาคมค่ะ เน้นช่วงบ่ายนะคะ ภาคตะวันออกยังมีโอกาสฝนตกหนักอยู่นะคะ ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคกลางค่ะ ยังมีโอกาสมีฝนอยู่นะคะ ต่อไปวันที่ 9 มีนาคมค่ะ ยังมีโอกาสมีฝนอยู่ค่ะ โดยจะเป็นช่วงภาคอีสานฝั่งตะวันตกที่ใกล้จะถึงกับภาคกลางนะคะ แล้วก็มีภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกค่ะ กับภาคใต้ตอนบนนะคะ ยังมีโอกาสมีฝนอยู่ค่ะ ไปดูวันที่ 10 มีนาคมช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นภาคอีสาน ตอนล่างแต่ว่าบริเวณน้อยลงนะคะ ก็จะเป็นช่วงนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ช่วงภาคตะวันออกค่ะ ไปดูวันที่ 11 มีนาคมค่ะ ยิ่งไกลก็จะยิ่งไม่แม่นนะคะ แต่ว่าดูเป็นแนวโน้มไว้นะคะ มีสีอ่อนๆเล็กน้อยค่ะ ช่วงบริเวณตอนกลางของประเทศนะคะ ไปดูวันที่ 12 มีนาคมค่ะ สังเกตว่าสีจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะคะ วันที่ 12 มีนาคมช่วงบ่ายถึงเย็นเห็นสีอ่อนบริเวณภาคตะวันออกกับภาคกลางตอนล่างค่ะ แล้วก็ภาคใต้นิดหน่อยบางจังหวัดนะคะ และก็สุดท้ายที่แบบจำลองดูได้ค่ะ 13 มีนาคมนะคะ สีก็น้อยลงอีกนะคะ เห็นสีอ่อนบริเวณภาคตะวันออกกับภาคใต้นิดหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นแนวโน้มผ่านแบบจำลองล่วงหน้า 10 วันนะคะ ดูไว้เป็นข้อมูลค่ะ จะได้เตรียมรับมือว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในช่วง 10 วันข้างหน้าค่ะ แต่ว่าถ้าจะดูแบบละเอียดจริงๆนะคะ ก็ให้ดูพยากรณ์อากาศประจำวันจากเว็บไซต์ของกรมอุตุ หรือว่าดูแบบจำลองที่เป็นแบบจำลองในระยะที่ใกล้ๆนะคะ ก็คือวันต่อวันเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เนื่องจากมีไม่ได้ลงคลิปหลายวัน ส่วนใครที่แจ้งปักหมุดสถานที่ไว้นานแล้วนะคะ แจ้งไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็รอดูคลิปในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ